Yay! Yay!
สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ
Yay! No!
ผัวเมียละเหี่ยใจตอนที่2เมื่องูยักษ์กลายเป็นงูดินครับ สองผัวเมียเครียดหนัก แก้ปัญหาไม่ได้ พวกเขาทำได้แค่เพียงประวิงเวลาไว้ก่อน เพื่อคิดหาวิธี ทั้งคู่ตกลงกัน ให้ทำตัวให้เหมือนปกติยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สองผัวเมียแซงทำเป็นหน้าชื่น ทั้งๆที่อกตรม สองผัวเมียนอนร้องไห้ทุกคืนทุกคืน พวกเขาจึงพยายามที่จะทำงานให้เหน็ดเหนื่อยมากๆในตอนกลางวัน เพื่อที่จะได้นอนหลับในตอนกลางคืน พวกเขาซูบผอม หน้าตาซีดเซียว ซูบซีด ดูไม่มีสง่าราศีเหมือนก่อน นั่นเป็นเพราะ พวกเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้นั่นเอง แล้วจะทำอย่างไรกันดี ไม่ว่าพวกเขาจะแซงทำเป็นรักกันอย่างไร แต่โลกก็ดูออกว่ามันไม่จริง สองผัวเมียเหมือนไม่ได้รักกันอีกแล้ว ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างนอน ไม่ได้ดูแลกัน เหมือนกับผัวเมียครอบครัวทั่วๆไป ชีวิตไม่มีความสุขครับ แม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะมีเงิน มีทรัพย์สิน เพิ่มขึ้นมากมายก็ตาม พวกเขาอาจจะหนีจากความจนได้ แต่ก็หนีเวรกรรมไปไม่ได้ล่ะครับ ถึงแม้ว่าจะทำงานหนักอย่างไรก็ตาม พวกเขาก็คงนอนไม่หลับ ถึงจะแซงทำทีว่ามีความสุขอย่างไรก็ตาม แต่พวกเขาก็กินไม่ลง ปัญหามันคืออะไร ความน่าสมเพชเวทนาน่าสงสารของสองผัวเมียลดลงเรื่อยๆครับ เพราะพฤติกรรมและการกระทำของพวกเขาเอง สองผัวเมีย มักจะอวดรวยครับ ผู้คนที่เคยอุปถัมภ์ช่วยเหลือก็เลยเริ่มหมั่นไส้ครับ ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญทั้งหลาย ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุน ช่วยเหลือสนับสนุน เริ่มรู้ตัวแล้ว ว่าตกเป็นเหยื่อของสองผัวเมีย และก็เริ่มไม่อยากที่จะสนับสนุน และเริ่มลดจำนวน ลงเรื่อยๆเรื่อยๆรายได้จากการขอของสองผัวเมียก็ลดลงครับ ก่อนนั้น แค่พวกเขาบีบน้ำตาร้องไห้ อะไรอะไรก็ได้มาทันทีครับ หลังจากนั้น พวกเขาแค่เอ่ยปาก พวกเขาก็ได้มาครับ แต่ตอนนี้ แม้จะเอ่ยปากครั้งแล้วครั้งเล่า บอกแล้วบอกอีก ก็เงียบกริบครับ พวกเขาบอก ใครต่อใครว่าพวกเขายังต้องใช้เงินใช้ทองอีกมากมาย ผลิตภัณฑ์ที่เคยขายดี ก็ยอดตกอย่างน่าใจหาย แม้จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง แล้วก็ตาม ยอดขายก็ไม่ดีขึ้น พวกเขาพยายามตะโกนบอก มาช่วยฉันซื้อหน่อยมาช่วยฉันซื้อหน่อย ฉันต้องการใช้เงินจริงๆเศร้ามากครับ รายได้ลดลงฮวบฮวบน่าใจหาย แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจครับ ทั้งค่าจ้างบุคลากรค่าการลงทุน ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ภาระหนี้สินเดิมๆค่าน้ำค่าไฟ ค่างวดรถถึง3 คัน ไหนจะค่าคดี ไหนจะค่า ต่างๆนางเมียก็อยากจะไปทะเลอีก โอ้ย กรรมเวรเวรกรรมมีจริง เคยสร้างความแตกแยกเอาไว้อย่างไร บริวารข้าไพร่ของตัวเองก็เริ่มขัดแย้งแตกแยกเช่นกัน นั่นเป็นเพราะผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนั่นเองครับ แตกแยก ทะเลาะกัน ทั้งกับคนที่เห็นต่าง คนซึ่งเรียกว่าฝ่ายตรงกันข้าม ทะเลาะกันเอง วงใน วงนอก เหมือนที่พวกเขาเคยทำกับสังคมเอาไว้อย่างนั้นล่ะครับ คดีความต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากมายครับ เหมือนโบนัสพิเศษ หยุดร้องไห้เถอะ เราจะหยุดไม่ได้ เราต้องไปต่อให้สุด เราต้องหาเงินเข้ามาให้ได้ เราต้องทำทุกอย่าง และไสยศาสตร์เท่านั้นที่จะช่วยได้ พวกเขาตกลงกันอย่างนั้นครับ ล่าเหยื่อกันเถอะ เราต้องไปต่อ อาจจะช่วยเราได้ เราต้องสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ให้ดีขึ้นดีขึ้น ให้ผู้คนมากราบไหว้บูชา อย่างที่เราเคยทำได้มาแล้วเถอะ แล้วจะทำรูปแบบไหนกันดีล่ะ และแล้วฝ่ายเมียก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดัง ฮ่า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 ข้านี่แหละไสยศาสตร์ตัวจริงแหละ ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะได้แสดงสักที ไอ้พวกโง่ทั้งหลายจงฟังข้า ในเมื่องูยักษ์มันทำงานไม่ได้ผล ข้าก็จะลดขั้น ข้าจะปลดมันให้เป็นเพียงงูดิน จงแพร่ข่าวออกไป เดี๋ยวนี้ และต่อไปนี้ ข้าคือนายหญิงของพวกเจ้า ข้าคือราชินีหมูป่า ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่อาณาจักรแห่งนี้ ผู้ใดใครเจ็บไข้ได้ป่วย ขายที่ไม่ได้ หรืออยากได้หวยได้เบอร์ ให้มาที่นี่ รับทราบนายหญิง ราชินีหมูป่า สองผัวเมียคิดว่า นี่คือวิธีที่ดีที่สุดของพวกเขา ที่พวกเขาจะสามารถทำได้ อย่างดีเสียกว่า ไม่ได้ทำอะไรเสียเลย พวกเขา ยอมเอาเงินที่พวกเขาเก็บที่ร่อยหรอลง อีกไม่มากนัก ออกมาใช้ทันที เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตาม สองผัวเมียละเหี่ยใจภาค 3นะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขกับทุกๆวัน ทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรา สวัสดีครับ